โอเค ได้ยินไหม อ่ะสบายดีพี่น้อง วันนี้อยู่กับ BlueCat Channel นะครับ คลิปในวันนี้นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 ในแนวนี้นะฮะก็คลิปนี้เราจะอยู่กับเกม Black Desert Online นะครับ ซึ่ง คลิปในวันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องของเนื้อเรื่องหงอคงนะครับกับรันนะฮะ มีตัวละครใหม่เข้ามาใช่ไหมหงอคงเพิ่งเข้ามาในเกม Black Desert Online นะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบกันเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือหลายคนน่าจะอยากรู้เนื้อเรื่องของเขาว่าที่ไปที่มาของไอ้ลิงตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับรัน ซึ่งผมก็เล่นเนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องบอกว่า เนื้อเรื่องมีความ ต่วนพอสมควรต่วนมาก <laughs> โอเคต่วนยังไงเรามาฟังในเรื่องกันนะเดี๋ยวจะเล่าในเรื่องให้ฟัง เริ่มเรื่องเนี่ยก็คือแต่ต้องบอกก่อนนะว่าไอ้หงอคงตัวเนี้ย มันไม่ใช่หงอคง ตัวเดียวกับที่ไป ชมพูทวีปกับพระสังทำจังโอเคไหม คนละตัวกันคนละตัวกัน เริ่มเรื่อง มันมีหมู่บ้านหนึ่ง มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขา ฝันว่า มีคนขี่เมฆลอยมาที่บ้านเธอแล้วก็ มีเสียงฟ้าร้องเนี่ยแบบดังมากเลยแล้วก็คนคนนั้นที่ขี่เมฆอ่ะเขาก็บอกว่า ข้าเนี่ยคือ ฉีเทียนต้าเซิน บุตรของเจ้าที่กำลังจะเกิดมา จะเป็นร่างให้ข้าอยู่อะไรประมาณทำนองนั้นทำนองนั้นสามีภรรยาก็ตื่นมาก็ตกใจแต่เขาก็เล่ากันฟังว่าเนี่ยฉันฝันแบบนี้ ตัวสามีภรรยาฝันเรื่องเดียวกันเลยนะ เขาก็เลยรู้สึกว่าความฝันนี้มันน่าจะตีความเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ได้ก็เลยไปปรึกษาพระปรึกษานักปราชญ์ประมาณนั้นว่าที่เขาฝันกันแบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่า ในอนาคตถ้าเกิดว่าลูกเขาเกิดมาเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตใช่ไหมอะไรประมาณนี้ทีนี้ นักปราชญ์หรือพระเนี่ยเขาได้ฟังเขาบอกว่าโอ้มันจะยิ่งใหญ่กว่านั้นนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ฉีเตียนต้าเซินเนี่ยท่านได้เลือก ภาชนะในการที่เขาจะอวตารร่างลงมาอยู่ ก็คือ ลูกของสามีภรรยาคู่นี้ที่กำลังจะเกิดมา เขาทำนายว่าจะเป็นภาชนะให้กับฉีเทียนต้าเซินให้เกิดมาชื่อฉีเทียนต้าเซินเนี่ยก็เป็นชื่อของหงอคงตอนอยู่บนสวรรค์ประมาณนั้นนั่นแหละสามีภรรยาก็เลยแบบโอ้ดีใจใหญ่เลยว่าจะมีเทพ ลงมา อวตารเกิดเป็นลูกตัวเองประมาณนั้นแต่แล้วนี้เรื่องราวมันก็ เด็กมันก็เกิดเนาะแล้วแน่นอนว่าเด็กมันก็รับรู้เรื่องนี้จากพ่อแม่มันอะแล้วตัวมันเองก็เหมือนกับว่า มีความทรงจำว่ามันคือฉีเตียนต้าเซินประมาณนั้นนะแต่แค่ว่าไม่ได้มีความทรงจำทั้งหมดแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นเด็กที่เก่งมากแล้วมันก็เป็นเด็กที่มีแบบว่ามีวรยุทธ์ ล้ำเลิศมากนึกออกไหมจู่ๆก็มีวรยุทธ์ล้ำเลิศแล้วก็แบบว่าเป็นเด็กที่แบบ โอ้อวดสรรพคุณตัวเองไม่เคยกลัวใครเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ชอบประกาศศักดาว่าข้าคือฉีเตียนต้าเซินประมาณนั้นเลย เสร็จแล้ว พอเด็กมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเป็นประมาณวัยรุ่นเนาะมันก็เริ่มแบบว่าก่อตั้งแก๊งของตัวเองมีแก๊งเริ่มมีแก๊งแล้วก็เริ่มเหมือนกับว่า เหมือนกับไปประมาณว่า ไปเลือกหุบเขาหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปตั้งชื่อหุบเขานั้นว่า หุบเขาหัวกัวซัน ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับที่ หงอคง เคย อยู่ในอดีตประมาณนั้นแล้วก็เหมือนกับเป็นตั้งแก๊งอยู่ที่นั่นตัวเองก็จะเป็นเหมือนกับหัวหน้าสำนักหัวหน้าเผ่าอะไรประมาณนั้น ทีนี้ ชื่อเสียงมันก็ขจรกระจายนะมีแต่คนกลัวแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา อยู่ด้วยกันเต็มเลยประมาณนั้น ทีนี้ต่อมาเวลาผ่านไปก็มีเสียงล่ำลือว่า ในละแวกใกล้เคียงของหุบเขาหัวกัวซันเนี่ย มี เขาเรียกอะไรมีปีศาจตนหนึ่ง มีปีศาจตนหนึ่งเป็นหญิงสาว ถือดาบคู่ ไล่ เขาเรียกว่าไล่ฆ่าฟันคนในอาณาจักรคนในหมู่บ้านแล้วเธอน่ากลัวมาก ทีนี้พอฉีเทียนต้าเซินเห็นดังนั้นก็เลยรีบออกไปดูนึกออกไหมรีบออกไปดูว่าไอ้ใครกันวะปีศาจตนไหนพอไปดูปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ย ก็หน้าตาไม่ใช่ปีศาจนี่นาแค่ว่าเป็นหญิงสาวที่สวยมากเลยอะไรประมาณนี้ถือดาบคู่แล้วก็น่าจะไม่ใช่ปีศาจนะแต่คิดว่าน่าจะถูกสิงโดยอะไรบางอย่าง ทีนี้ หญิงสาวคนนั้นใคร หญิงสาวคนนั้นคือรัน นั่นเองทีนี้ เราต้องเล่าย้อน เรื่องรันนิดนึงว่า ความเป็นมายังไงจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าไปให้ฟังว่า น้องรันเนี่ย หลังจากที่เขาได้ ดาบคู่ปีศาจของเขามาแล้วอ่ะหลังจากที่เขาสังหาร สายลับที่ตามมาฆ่าเขาอ่ะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าโดนปีศาจอ่ะสิง โดนปีศาจสิงหลังจากที่ถือดาบอ่ะนะเพราะว่ามันเป็นดาบปีศาจเนาะพอโดนสิงเสร็จปุ๊บรันก็เลยเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่มีสติ ไล่ฆ่าฟันคนไปทั่วเลยนั่นแหละคือรัน สิ่งนั้นมันก็เลย เข้าถึงหูกับฉีเทียนต้าเซินทีนี้ฉีเทียนต้าเซินก็เลยลุกคืบไปหารันแล้วก็เจอ ปรากฏว่าตอนเจอเนี่ยรันน่ะได้สติพอดีรันก็ตกใจว่าเฮ้ยตัวฉันทำอะไรลงไปทำไมฉันถึงฆ่าคนบริสุทธิ์มากมายอะไรขนาดนี้ประมาณนั้นฉันไม่ได้เป็นคนทำเพราะฉีเทียนต้าเซินเห็นดังนั้นอ่ะก็เลยรู้ตัวว่าโอเค เธอน่าจะโดนสิงโดยดาบปีศาจฉีเทียนต้าเซินก็เลยเหมือนกับว่ายื่นข้อเสนอว่า ถ้าเธอต้องอยู่ข้างนอกแบบเนี้ย เธอจะต้องโดนแบบว่า หน่วยที่จะมาจับกุมเธอแน่นอนแล้วเธอก็อาจจะออกไปอาละวาดอีกเธอไปหลบซ่อนในหุบเขาของพวกฉันดีกว่า รันตอนแรกก็ปฏิเสธนะว่า ไม่ได้หรอกเดี๋ยวฉันก็คลุ้มคลั่งอีกเพราะฉันไม่สามารถควบคุมได้ หงอคงก็ feel แบบว่าไม่เป็นไรอยู่ได้ฉันดูแลเองเพราะตอนนั้นหงอคงอะ ลำพองใจว่า ถ้าเกิดว่าหญิงสาวคนเนี้ยเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวจะจัดการเอง เดี๋ยวจัดการเองเพราะฝีมือเขาดีไงเด็กหยางคือหงอคงเนี่ย ก็ แอบประทับใจรันด้วยคือแบบรันสวยไง เป็นหญิงสาวสวยใช่ไหมแค่โดนปีศาจของดาบครอบงำเองทำไมฉันจะ จัดการไม่ได้อีกอย่างเธอก็น่ารักด้วยไปอยู่กับฉันดีกว่าอะไรประมาณนั้นรันก็เลยโอเคอยู่ ไปอยู่ทีนี้อยู่ได้ไม่ถึงวันสองวันหรอกรันคลุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่ง พอคลุ้มคลั่งเสร็จปุ๊บ ฉีเทียนต้าเซินเราทำไงเอ้า ก็ได้เวลาที่จะปราบน้องรันแล้วไงปรากฏว่าต่อสู้ว่าเกิดการต่อสู้ ฉีเทียนต้าเซินโดนน้องรันนี่คือตบยับเลยตบกิ้งเลย สู้ไม่ได้เขาบอกว่าฉีเทียนต้าเซินนี่สู้ไม่ได้เลยโดนรันไล่ฆ่าหนีหัวซุกหัวซุน แล้วก็ลูกน้องของฉีเทียนต้าเซินนี่คือแตกกระเจิงเลยนะแตกกระเจิงเลยฉีเทียนต้าเซินก็คือหนีเอาตัวรอดเกือบตายจนรันมากลับมาได้สติอีกครั้งหนึ่ง พอได้สติอีกครั้งหนึ่งรันก็เลยแบบไม่ได้การแล้วแม่งไม่มีใครช่วยได้รันก็เลยหนี <laughs> หนีออกจากภูเขาไป ไอ้ฉีเทียนต้าเซินมันก็แบบว่าชิบหายแล้ว กูเกือบตาย สู้ไม่ได้ด้วยเกือบตายเพราะผู้หญิง ก็เลยย้อนกลับไปที่หุบเขาดูว่าเฮ้ยไปยังวะโอเครันไปแล้ว กลับมาว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาพักอ่ะปรากฏว่าลูกน้องของตัวเองอ่ะ ก็ไม่เอาด้วยแบบโห แกเป็นฉีเตียนต้าเซินจริงปะเนี่ยไม่เห็นเก่งเลยสู้ก็ไม่ได้ด้วยหนีหัวซุกหัวซุนลูกน้องก็เลยพากันแยกตัวออก ไม่อยู่แล้วเสร็จแล้วก็โดนชาวบ้าน นินทาว่าโหเก่งไม่จริงนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ยแพ้ ฉีเทียนต้าเซินผมเรียกหงอคงแล้วกันได้ง่ายๆ หงอคงก็เลยแบบว่าเศร้าใจ จิตตกก็เลยแบบว่า เขาเรียกอะไร ตัวเองก็เลยแบบไม่ออกไปไหนอยู่ในหุบเขานั้นตลอดเศร้าแพ้ผู้หญิงแล้วก็โดนพวกชาวบ้านล้อเลียนโดน ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ยุ่งด้วยไม่อยู่ด้วยเศร้าอยู่ในถ้ำเป็นเวลานานเลยเครียด ตอนหลังฉีเทียนต้าเซินก็เหมือนกับว่า เหมือนต้องการที่จะแบบ ออกจากความเศร้าเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าฉันจะละทิ้งตัวตนของฉันละทิ้งความเป็นฉีเตียนต้าเซินออก และฉันก็จะเหมือนกับว่า ไปฝึกวิชาใหม่ด้วยตัวเองนึกออกไหมฝึกวิชาใหม่ด้วยตัวเองโดยละทิ้งชื่อเสียงจอมปลอมของตัวเองออกเพราะมันเป็นชื่อเสียงที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมามันเป็นชื่อเสียง ของฉีเทียนต้าเซินที่ตัวเองพูดขึ้นมาประมาณนั้น อ่ะมันก็เลยออกเดินทางเพื่อไปฝึกวิทยายุทธ ตามหาความฝันอะไรประมาณนั้นนั่นคือเนื้อเรื่อง ต้นกำเนิดของฉีเทียนต้าเซินซึ่งมันก็เอามาเชื่อมกับรันคล้ายๆเหมือนกับว่า เป็น เส้นทางรอยต่อของรันว่าหลังจากที่รันได้ดาบมาแล้วแล้วเจอใครอีกประมาณนั้นนั่นก็คือเนื้อเรื่องเขาก็เอามาผูกกัน อ่ะทีนี้ เรามาดูในเรื่องต่อของหงอคง ในเรื่องต่อจากนั้นเขาไม่ได้มีการกล่าวถึงนะครับแต่ผมก็คาดการณ์ว่าในเรื่องต่อจากนั้นก็คือหลังจากที่หงอคงเนี่ยออกไปฝึกวิชาค้นหาตัวเองก็น่าจะไปพบกับอิเลสลาแม่มดขาวหลังจากพบกับอิเลสลาแม่มดขาวก็แน่นอนครับโดนแม่มดขาวหลอกไปแทงหลังที่ฮิสเตียแล้วก็กลายเป็นเอดาน่า ตามเนื้อเรื่องของทุกๆตัวละครประมาณนั้นทีนี้หลังจากที่กลายเป็นเอดาน่าความจำก็เสื่อมก็เจอกับผู้ดำแล้วเป็นยังไงต่ออันแน่นอนว่าเขาก็ต้องไปตามหาความจริงต่อว่าความจริงของตัวเองเป็นยังไงประมาณนั้นโดยมีผู้ดำไปเป็นเพื่อน ไป ตามหายังไง มันเหมือนประมาณว่า เขาก็เดินทางไปที่เมเดีย หงอคงเดินทางไปที่โอ้ ไม่อร่อยเลย เดินทางไปที่เมเดียกับผู้ดำแล้ว ก็ไปเจอนักเดินทางเขาพูดถึงเรื่องของ มีนักบวชปริศนา อยู่ที่วิหารเอลิก กำลังไปอ่านคัมภีร์อะไรบางอย่างแล้วก็ในวิหารเอลิกเนี่ยมันมีแต่คนกลุ่มคนคลั่งศาสนา มันอันตรายทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นได้ พอเขาไปเห็นแล้วเขาก็กลัวเขาคิดว่าเป็นผีก็เลยแบบ รีบวิ่งลงมาแล้วไปบอกให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อพอเราได้รับข้อมูลมาแบบนี้เราก็เลยเดินทางไปที่วิหารเอลิก แล้วปรากฏว่า เราก็ไปเจอ กับ พระสังทำจัง เจอพระสังทำจังใน Black Desert เว้ย พระถังแกก็เอ้า เจ้าคือ เหมือนประมาณว่าจำได้เอาเป็นศิษย์กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็โอ๊ยจำได้นั่นอาจารย์ของข้านี่นาอะไรประมาณเนี้ย ให้เราไปทำบททดสอบอะไรบางอย่างประมาณนั้นส่วนตัวเราอ่ะ เราก็ไปได้ข้อมูลมาอีกว่า ไอตัวพระถังซัมจั๋งเนี่ยที่อยู่ในโลกของ Black Desert อ่ะเขาบอกว่า พระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นคนโบราณที่อยู่ในโลก Black Desert ซึ่งก็เคยเผยแพร่ศาสนา แล้วก็อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสาวกก็คือหงอคง อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบันทึกที่อยู่ในเอกสารของวิหารเอลิกนะ เขาบอกว่าพระถังเนี่ยมีตัวตนจริงอยู่ในโลก Black Desert ด้วยยุคโบราณก็น่าจะเป็นยุคสมัยของนู่นน่ะเอดาน่านู่นเลยเอาโอเคเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้ครบถ้วน หงอคงก็ ไปตามหาข้อมูลเสร็จปรากฏว่า พระสังทำจังที่เราเจอกลายเป็นอีเลสล่าอีเลสล่ามันปลอมตัวเป็นพระสังทำจังแล้วก็ประมาณว่าอีเลสล่าก่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยรื้อฟื้นความทรงจำของนายเอง อีเลสล่าก็เลยให้เราไปต่อสู้กับร่างเงาปรากฏว่าไอ้ร่างเงาที่เราต่อสู้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเองแต่ว่าเป็นรัน เป็นร่างเงาของรันพอเราสู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้น ก็เหมือนประมาณว่า เราก็ตามหาร่องรอย บางอย่างต่อเหมือนมันมีพลังงานบางอย่างหรืออะไรนี่แหละเสร็จแล้วเราก็ไปเจอกับพระสังทำจังตัวจริงเว้ยแล้วก็ดึงเรา เข้าไปอยู่ในปรภพใช่ดึงเราเข้าไปอยู่ในปรภพอีกมิติหนึ่งซึ่งหงอคงเจอพระสังทำจังก็ไม่เชื่อ คิดว่าเป็นอีเลสล่าปลอมตัวมาก็หมายที่จะทำร้ายพระสังทำจังแต่ปรากฏทำร้ายไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นพระสังตัวจริงพระถังก็เลยเหมือนกับสอนเคล็ดวิชาให้กับหงอคงโดยการที่ แปลงกายเป็นอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเป็นมนุษย์ทองคำ แปลงกายเป็นนักสู้มนุษย์ทองคำนี่พระสังทำจังนะแปลงกายเป็นนักสู้มนุษย์ทองคำแล้วก็ต่อสู้กับ หงอคงเพื่อที่จะดึงพลังของหงอคงกลับมาและสุดท้ายคือหงอคงสามารถดึงพลังของตัวเองกลับมาได้พระสังทำจังก็เลยสอนเคล็ดวิชากระบองให้ ในเรื่องแม่งต่วนมาก <laughs> พระถังกู เป็นทุกอย่างจริงอ่ะ หลังจากหงอคง ได้ความทรงจำบางส่วนกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วได้เคล็ดวิชาบางส่วนกลับคืนมาเรียบร้อยแล้ว หงอคงก็เหมือนกับว่าแล้วจุดหมายของข้าคืออะไรประมาณนั้นนะพระถังก็เลยก็บอกว่าเจ้าก็ต้องไปตามหาจุดหมายของตัวเองอะไรประมาณนี้ ละทิ้ง อดีตของเจ้าซะเพราะว่าอดีตมันก็คือผ่านไปแล้วประมาณนั้นเหมือนกับมันไม่ใช่อดีตของเจ้าอ่ะเจ้าควรจะเริ่มต้น กับ ปัจจุบันของเจ้าแล้วก็สร้างตัวตนของเจ้าในปัจจุบันซะประมาณนั้น ในเรื่องของ หงอคงก็ จบประมาณนี้ นะครับ เท่ากับว่าพระถังทำจังกับหงอคงมีตัวตนจริงๆในโลก Black Desert แล้วก็หงอคงในปัจจุบันก็คือไม่ใช่หงอคงในอดีตแต่เป็นร่างอวตาร ลงมาอยู่ในนี้แล้วก็หงอคงกับรันก็ไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างที่เขาพูดกัน ที่บอกว่าเขารักกันนะสิผัวลิงไม่ใช่ ผัวลิง ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่นะเป็นคนคู่แค้นคู่แค้นคู่สู้กัน ลิงโดนรันตบประมาณนั้นอ่ะโอเคสนุกดีครับกดมั่วมันมาก <laughs> เป็นตัวละครที่กดมั่วง่ายมากในช่วงเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปฟาร์มมอนที่มันสูงขึ้นก็กดมั่วไม่ได้แล้วนะอาจจะต้องกดให้มันดูจริงจังมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ว่าไงหวานหวาน มาออกกล้องแล้วนะ <laughs> อ่ะ สนุกดีสนุกดีถ้าเกิดว่าใครชอบตัวละครที่มี skill กว้างๆนะครับแล้วก็เร็วๆสนุกสนุกไวๆแบบนี้ก็หงอคงก็เป็นอาชีพใหม่ที่เล่นสนุกดีก็ถือว่า เล่นเพื่อรับของรางวัลก็ได้สำหรับใครที่ไม่ชอบแต่ถ้าเกิดคนที่ชอบนี่ชอบแล้วก็ชอบเลยนะครับแล้วก็โอเค สนุกดีฮะน่าจะสนุกกันนะฮะสำหรับในเรื่องรันกับหงอคงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะนะครับสำหรับคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับคนที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง BluesCat Channel คลิปในวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณ member ทุกท่านที่สนับสนุนด้วยนะครับและขอบคุณทุกการ donate ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย